พี่ๆน้องๆครับกลับมาที่สไลด์ที่ท่านเห็น เราบอกท่านแล้วนะจิตวิญญาณคือกล่องพลังงาน ข้างในเนี่ยมีคลื่นความถี่หลายๆความถี่ลดเลี้ยวเกี่ยวพันกันอยู่ในนั้นไม่มีวันเคลื่อนที่ออกมาภายนอกรูปธรรมของตัวเองได้ และเราก็ยังบอกท่านว่า จิตวิญญาณที่เป็นกล่องพลังงานเนี่ยที่เห็นเป็นกล่องกลมๆเนี่ยเป็นเพราะเขาหมุนอยู่ตลอดเวลาแต่ถ้าเขาหยุดหมุนเมื่อไหร่ท่านจะเห็นเลยว่าเขาก็มีรูปทรงเรขาคณิตเป็นตัวของเขาเองเหมือนกัน ถ้าเขาหยุดหมุนแต่เขาหยุดไม่ได้ ธรรมชาติเขาต้องหมุนตลอดเวลาไม่งั้นเขาไม่สมดุลเพราะเขาถูกสร้างขึ้นด้วยพลังงานพี่น้องครับ เอานะเรามาดูรูปที่2ที่อยู่ในจอเดียวกัน พี่ๆน้องๆครับ ท่านต้องสังเกตดีๆนะฮะอันนี้มันสั่นสะเทือนนะขึ้นขึ้นลงลงแล้ววิ่งวิ่งไปในแนวนี้วิ่งไปในแนวนี้นะในแนวนี้แล้วก็ขึ้นขึ้นลงลง นี่คือสิ่งที่ ภาษาธรรมะ สมัยโบราณเขาเรียกว่าวิญญาณ เห็นไหมครับ เห็นเขาเรียกว่าวิญญาณ เรากล่าวก็ได้พระพุทธองค์ทรงเรียกว่าวิญญาณ ถามว่าเราหาคำว่าวิญญาณที่พระพุทธองค์ทรงตรัสเอาไว้อะเราหาได้จากตอนไหนที่พระองค์สอนอ้าวก็ขันธ์ห้าไงพี่น้องครับ ขันธ์ห้า ซึ่งเป็นความสามารถของจิตวิญญาณที่แบ่งภาคตัวเองออกมาเป็นจิตหยาบแล้วให้จิตหยาบนั้น มีความสามารถในการสั่นสะเทือนแล้วเกิดเป็นขันธ์ห้าเสมอครับ ขีดเส้นใต้นะครับ จิตวิญญาณแบ่งภาคตัวเองออกมาเป็นพลังงาน ที่เรียกว่าจิตหยาบเนี่ยก็คือพลังงาน แล้วให้มันมีความสามารถในการสั่นสะเทือน เป็นกระบวนการของขันธ์ห้า ได้ ขันธ์ห้าก็คือรูปเวทนาสัญญาสังขารและอย่างที่ห้าคือวิญญาณครับพี่น้องครับ ไปดูได้เลยนะฮะ ในพระคัมภีร์ของศาสนาของพระพุทธองค์ ขันธ์ห้า ตัวที่สุดท้ายคือตัวที่ห้าไม่ได้ใช้คำว่าจิตวิญญาณนะครับใช้คำว่าวิญญาณ พี่ๆน้องๆครับ วิญญาณก็คือคลื่นความถี่ทางพลังงาน วิญญาณเนี่ยเป็นคลื่นความถี่ทางพลังงานส่วนจิตวิญญาณที่เรากล่าวตะกี้ ก็คือ กล่องพลังงาน ตอนนี้ท่านเห็นความแตกต่างยังครับ ถ้าจะพูดให้ชัด จิตวิญญาณ เป็น จุดศูนย์กลางของการสั่นสะเทือนหรือเป็นแก่นแกนของการสั่นสะเทือนเพราะมันเป็นคลื่นความถี่แสดงว่ามันสั่นสะเทือนอยู่ไม่สั่นสะเทือนจะเป็นคลื่นไหมครับพี่น้องครับ แสดงว่าวิญญาณเนี่ยเกิดจากการที่จิตวิญญาณสั่นสะเทือนแล้วสามารถจะผลิตสร้างวิญญาณออกมาได้ โปรดฟังอีกครั้ง จิตวิญญาณเป็นกล่องพลังงานที่เมื่อใด เกิดการสั่นสะเทือนเกิดขึ้น ถ้าเป็นจิตวิญญาณนะสั่นสะเทือนเกิดขึ้นเนี่ยมันจะเป็นคลื่นด้านบวกนะครับจิตวิญญาณจะมีไม่มีคลื่นด้านลบมันเวลาสั่นสะเทือนแล้วจะเป็นคลื่นด้านบวก เป็นคลื่นด้านบวกคือคลื่นดีครับ คลื่นดีก็คือคลื่นที่เอามาใช้ประโยชน์ได้เป็นคลื่นที่ร่างกายของมนุษย์เราทุกเซลล์ต้องการต้นไม้ทุกต้นต้องการสัตว์ทุกตัวต้องการดาวเคราะห์มวลแข็ง ดาวมวลแข็งทุกดวงในจักรวาลนี้ต้องการ ดินน้ำลมไฟทุกสิ่งต้องการ พลังงาน ที่เป็นด้านบวก จากจิตวิญญาณ ซึ่งเร้นอยู่ในกายสังขารของมนุษย์และสัตว์ทั้งหลาย เพราะว่าเวลาสั่นสะเทือนแล้วเนี่ย จะเหวี่ยงคลื่นพลังงานก็คือผลิตสร้างคลื่นพลังงานออกมาเป็นคลื่นความถี่ ในรูปของคลื่นความถี่ทางไฟฟ้าแม่เหล็กวันนี้เราไม่เอามาให้เปลืองสไลด์เพราะวันเสาร์ที่แล้วเราเอาตัวอย่างมาให้ท่านชมแล้ว ว่าคลื่นความถี่ทางไฟฟ้าแม่เหล็ก Electromagnetic Wave รูปร่างหน้าตาเป็นอย่างไร วันนี้ก็เอาของจริงมาให้เห็นเนี่ยเห็นแบบเนี้ยแต่อันนี้ไม่ใช่คลื่นพลังงานจิตนะ เราเอามาเพราะว่าเห็นว่ามันเป็นภาพที่เขาทำไว้เนี่ยชัดเจนที่สุดว่ามันเป็นคลื่นความถี่ มีการสั่นสะเทือนนี่เป็นคลื่นที่วิ่งไปในแนวระนาบแต่ว่าอนุภาคของคลื่นมันจะสั่นสะเทือนขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงในแนวแกนกลางแกนกลางมันจะวิ่งไป ท่านเห็นภาพนะฮะ เราบอกแล้วท่านไม่ต้องจบด็อกเตอร์ทางวิทยาศาสตร์หรอกเป็นด็อกเตอร์ทาง chitchakraval เป็นด็อกเตอร์ของพระบิดาก็ได้ครับเพียงแต่ฟังแล้วทำไงฮะคิดครับ คิดตามพี่น้องครับเราจะอธิบายความท่านอย่างมีเหตุมีผลและจะพยายามเลี่ยงภาษาอังกฤษครับตะกี้ electromagnetic wave เนี่ยเราพูดภาษาอังกฤษแต่มันแปลว่าคลื่น ไฟฟ้าแม่เหล็ก ถ้าพูดเต็มๆก็คือคลื่นความถี่ทางไฟฟ้าแม่เหล็ก จิตวิญญาณผลิตพลังงานไฟฟ้าแม่เหล็กที่เป็นด้านบวกได้ เขาจึงเรียกว่าจิตวิญญาณ แล้ววิญญาณก็คือผลผลิตที่เกิดขึ้นจากจิต วิญญาณเป็นผู้ผลิตสร้างขึ้นมานั่นเอง โอเคไหมล่ะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เรากำลังพูดถึงมหัศจรรย์แห่งจิตวิญญาณเราจึงไม่ได้พูดเรื่องมหัศจรรย์ของคลื่นพลังงานพี่น้องครับนั่นต้องเป็นอีกบทหนึ่งครับถ้าท่านต้องการจะรู้ ไม่ใช่ไม่รู้นะวันนี้ไม่พูด ถ้าพูดต้องพูดให้ครบพูดให้ลึกซึ้งพูดให้จบเพราะว่าในทุกเสาร์เนี่ยเราจะสร้างพระคัมภีร์ของพระบิดาแต่ละหมวดของความรู้ที่เป็นอนุตตรธรรมแยกหมวดเอาไว้เลยครับเพื่ออะไรครับเพื่อให้พี่ๆน้องๆเนี่ยได้นั่งศึกษาให้เข้าใจเราบอกเลยนะท่านฟังจนจบในคืนนี้นะแล้วท่านไปเปิดทบทวนในวันจันทร์วันอาทิตย์หรือวันจันทร์วันต่อไปนะท่านมีเวลา7วันในการทบทวนที่เราสื่อคืนวันเสาร์ 3 ทุ่มครึ่ง ของวันนี้ เพื่อจะฟังเสาร์ต่อไปอีกว่าพระบิดาจะทรงเมตตาสอนอะไรท่าน ท่านจะไม่สอนทั้งหมดหรอกจะไม่เอาใบไม้ในป่ามาบอกท่านหมดหรอกก็เหมือนพระพุทธองค์อะยุคนั้นพระพุทธองค์ก็กำมาแล้วก็สอนท่าน ยุคนี้ก็เหมือนกันครับทำยังไงที่ท่านจะมีเสบียงที่จะพาตัวท่านเองหลุดพ้นออกไปจากโลกมาผ่านด่านโลกก็คือด่านภูกระต่ายที่ chitchakraval สถานธรรมที่เพชรบูรณ์เนี่ยที่หล่มเก่าเนี่ยคนทั้งโลกจิตวิญญาณของคนทั้งโลกต้องมาที่นี่ตัวมันไม่ได้จิตวิญญาณก็ต้องมาถ้าเป็นคนดีพร้อมที่จะหลุดพ้น เราตั้งเสาอากาศไว้แล้ว แล้วก็ ผู้ที่จะหลุดพ้นไปยังด่านนภาลัยซึ่งเป็นประตูเอกภพเข้าออกเอกภพอ่ะต้องมาผ่านที่นี่ทั้งนั้น อย่างน้อยก็ต้องมาชำระกรรมที่เหลือ 30% ที่นี่ ไม่งั้นท่านก็จะไม่มีคุณสมบัติที่จะพาจิตวิญญาณของท่านหลุดพ้นกลับบ้านได้ พระบิดาทรงเมตตาให้ท่านช่วยตัวเองในการไม่ก่อกรรมใหม่และก็แก้ไขกรรมเก่าเพื่อไม่ให้เหลือผลกรรมเกิน 30% พระองค์ยอมและถ้าไม่เกิน 30% ท่านมาที่ภูกระต่าย เราจะใช้กระบวนการไซโคโชในการชำระจิตสำนึกของท่านยกระดับจิตตปัญญาพัฒนาจิตสำนึกให้กับท่านทั้งหลายเพื่อให้จิตวิญญาณของท่านเนี่ยได้รับคุณสมบัติที่ถูกต้องถ่องแท้ที่สมบูรณ์เพื่อจะช่วยกันขับเคลื่อนจิตวิญญาณที่เป็นแก่นแท้ของท่านไปสู่ด่านนภาลัย ก่อนจะหลุดพ้นไปสู่แดนสุญญตาหรือแดน chitchakraval บ้านเกิดเมืองนอนของจิตวิญญาณแก่นแท้ในกายสังขารของท่านที่เขาจากมา นี่คือความจริงที่เราพูดถึงเอาละตอนนี้ท่านรู้แล้วนะว่าเราจะพูดเรื่องกล่องพลังงานจิตวิญญาณเราไม่ได้พูดเรื่องพลังงาน ที่ไหนใช้คำว่าวิญญาณในพระไตรปิฎก แสดงว่าที่นั่นเขาหมายถึงพลังงาน <coughs> สักวันหนึ่งเราจะพูดเรื่องขันธ์ห้าให้ท่านฟัง อาจจะต้องสอดแทรกไว้ในหัวข้อเรื่องใหญ่เสาใดเสาหนึ่งเพราะเรื่องขันธ์ห้าพูดไม่นานนะเดี๋ยวมันก็จบ แต่เราบอกก่อนนะฮะถ้าท่านต้องการจะหลุดพ้นกลับบ้าน ท่านต้องแทรกแซงขันธ์ห้าให้ได้ เพราะจิตวิญญาณเนี่ยเขาต้องแบ่งภาคส่วนหนึ่งมาแล้วให้จิตหยาบหรือจิตมนุษย์ของเขาก็คือจิตท่านที่ฟังเราอยู่เนี่ย ได้ใช้ในการสั่นสะเทือนเบื้องต้นเป็นขันธ์ห้าก่อน เพราะว่ามันเป็นคลื่นความถี่ต่ำๆ คลื่นความถี่ถ้าท่านเห็นในจอนะ ก่อนมันจะยกสูงขึ้นที่ท่านเห็นไหมเป็นลักษณะคล้ายๆฟันเลื่อยก่อนมันจะยกสูงขึ้นเนี่ยมันจะลงมันจะไปไงมันจะลงต่ำก่อนนะแต่มันจะเริ่มต้นจากจุดศูนย์ก็คือในแนวระนาบที่ท่านเห็นไหมท่านดูภาพทางในจอทางซ้ายมือ มันจะลงต่ำก่อน นะจากระดับแนวระนาบก็คือศูนย์ นะแล้วลงต่ำจากต่ำมันก็จะเด้งตัวสูงขึ้น แล้วก็ลดตัวลงมาแล้วก็เด้งตัวสูงขึ้นลดตัวลงมาเพราะฉะนั้นก่อนที่คลื่นจิตหยาบของมนุษย์อย่างท่านน่ะ มันจะสามารถสั่นสะเทือนเป็นคลื่นความถี่สูงทางด้านบวกให้ทัดเทียมกันกับจิตวิญญาณที่แบ่งภาคมาเป็นจิตหยาบของท่านได้มันต้องเริ่มจากไหนครับเริ่มต้นจากความถี่หยาบๆก่อนเพราะฉะนั้นนี่ไงพระพุทธองค์หรือพระศาสดาทุกพระองค์จึงสอนให้มนุษย์มีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขามีความรักอดทนอดกลั้นให้อภัยและพระพุทธองค์ยังแถมสอนว่าละวางกิเลส ปฏิเสธตัณหาถ้าท่านไม่ละวางนะฮะท่านก็จะเต้นสามช่าครับโลภะโทสะโมหะสามชาติเหมือนกับเต้นจังหวะช่าช่าช่าวิ่งขึ้นวิ่งลงกระไดเต้นช่าช่าช่าเดี๋ยวโลภเดี๋ยวโกรธเดี๋ยวหลงเดี๋ยวโลภเดี๋ยวโกรธเดี๋ยวหลงเดี๋ยวโลภเดี๋ยวโกรธ อยู่อย่างเงี้ยครับท่านก็เข้าถึงจิตวิญญาณของท่านไม่ได้เขาจึงต้องสอนท่านเนี่ยไปนั่งกรรมฐานไปเดินจงกรมถือศีลนั่งสมาธิอะไรพวกเนี้ยก็เพื่อจะ เอาจิตของท่านเนี่ยชำระให้กิเลสมันว่างตัณหามันว่างออกไปจากจิตหยาบถ้าจิตหยาบมันว่างไปจากกิเลสตัณหาได้มันถึงจะสามารถสั่นสะเทือนขึ้นในย่านความถี่สูงด้านบวกได้ ไม่งั้นมันก็เต้นสามชาติชาชาขึ้นขึ้นลงลงอยู่นั่นนะครับ ท่านเห็นภาพไหมครับที่เราพูดเนี่ยเพราะฉะนั้นเราจึงบอกว่าเราไม่ได้มายกเลิกคำสอนของศาสนาไหนไม่ได้ยกเลิกคำสอนของพระพุทธองค์บางทีเราหยิบเอามาเพื่อให้ท่านเชื่อมโยงได้ว่าเรากำลังพูดถึงอะไรพระบิดาหรือพระพุทธเจ้าให้เรากล่าวถึงเรื่องอะไร อย่าใจร้อนหาว่าเราไปขโมยธรรมะของพระพุทธองค์มา แล้วถ้าพูดให้ท่านรู้เรื่องอ่ะ เราก็อยากจะหยิบเอามาพูดอ่ะแต่ตอนนี้เรากลัวแล้วนะเรากลัวแล้วเราจะไม่พยายามไปหยิบเราจะสร้างคำใหม่ของเราไว้เพราะคำใหม่ที่เราสร้างขึ้น chitchakraval สร้างขึ้นมีคนเอาไปใช้เยอะแยะนะเช่นแรงสั่นสะเทือน แล้วทุกวันนี้คนรู้จักจิตสำนึกมากขึ้นเพราะส่วนใหญ่ชอบพูดโกโก้พูดเรื่องจิตสำนึกอ่ะแต่ดันไปพูดเรื่องจิตใต้สำนึกจิตใต้สำนึกไปเกี่ยวอะไรกันด้วยในความเป็นมนุษย์ของท่านอ่ะใช่ไหมพูดเพราะรู้ไม่จริงไงพูดโกโก้แต่ทุกวันนี้คนเริ่มรู้แล้วว่าจิตสำนึกอ่ะคืออะไรแล้วเราบอกว่าไม่ใช่สำนะสำหรือสำสอนนะจิตสามนึกพี่น้องครับไม่ใช่จิตสำนึก จิตสำนึกไม่มีความหมายมีแต่คำว่าสามนึกคือนึกออกนึกเอานึกเองจิตมนุษย์เรามันสั่นสะเทือนเป็นสามอย่างนี้โดยธรรมชาติของมันเลยครับ ถ้าท่านไม่กำกับ การนึกของท่านมันก็จะไปนึกลบ และมันก็จะไปนึกด้านลบทั้งที่บางทีมันเป็นบวก เห็นไหมฮะถ้าท่านไม่กำกับไม่ควบคุมจิตของท่านไม่ดูแลจิตสำนึกของท่านให้ดีพฤติกรรมของท่านออกมาก็เบี่ยงเบนบิดเบือนพฤติกรรมของท่านออกมาก็ชั่วมากกว่าดีเพราะอะไรฮะเพราะส่วนมากไอการทำชั่วเนี่ยมันไปตามจิตฝ่ายต่ำฝ่ายต่ำแล้วว่าจิตที่สั่นซึมเป็นคลื่นความถี่ต่ำหยาบๆโลภะโทสะโมหะนี่คลื่นความถี่ต่ำนี่คือจิตฝ่ายต่ำแล้วเมื่อมันเต้นสามช่าโลภะโทสะโมหะมันเต้นแต่สามช่าชัดชาอย่างเงี้ยไม่ไปเต้นจังหวะอื่นจังหวะร็อก <laughs> มันเร็วกว่านี้นะ แล้วมันจะก้าวหน้าได้ยังไงล่ะพี่น้องครับ เราจึงจำเป็นต้องกลับมาแล้วก็มาเตือนสติท่านเพราะไม่มีใครสอนแบบนี้ สมมติเราไปฟังแต่นักบวชใช่ไหมนักบวชเขาก็เชี่ยวชาญกับการปฏิบัติอยู่กับที่ เขาเรียกว่ากรรมฐานปฏิบัติธรรมะอยู่กับฐานฐานเพราะอยู่ในที่ตั้ง แต่อย่างพวกเราเป็นสัตว์สังคมเนี่ยเราต้อง11รอดอ11รอดอไปโน่นมานี่แรดไปเรื่อยนะฮะถูกไหมแรดไปแรดมาอยู่เรื่อย ไม่ได้อยู่กับที่เลยนี่คือความจริงครับอ้าวพี่น้องครับมีคำถามต่อมาเราจะมีคำถามเป็นสไลด์เพื่อทำให้ท่านรู้ว่าเรากำลังจะกล่าวถึงเรื่องอะไรเรากำลังจะสื่ออะไรกับพระเจ้า สื่ออะไรกับพระบิดาเพื่อจะมากล่าวเป็นพระโอวาทให้ท่านฟัง ในสไลด์ต่อไปครับ จิตวิญญาณมาจากไหน ห้ามบอกว่าเราพูดของเก่า ก็ผู้ที่มาฟัง YouTube คนทั้งโลกมีใครฟัง มาก่อนเหมือนท่านบางคนบ้างครับ ท่านอาจจะสนใจศึกษามาเยอะนะลองใจเย็นๆฟังดูนะว่าเรามีคำสอนที่เป็นสาระลึกกว่าที่ท่านเคยรู้หรือเปล่า จิตวิญญาณมาจากไหนครับ ถ้าพูดแบบนี้เราก็คงจะต้อง มีภาพให้ดู ท่านเห็นลูกศรวิ่งขึ้นวิ่งลงไหมครับลูกศรสีขาวๆวิ่งขึ้น แล้วก็วิ่งลง แล้วท่านเห็นตัวหนังสือไหมครับอนันตจักรวาล วงเล็บเอกภพ นี่เราพูดสำหรับคนที่มีหัวใจเป็นวิทยาศาสตร์กายภาพ วิทยาศาสตร์โลกเป็นวิทยาศาสตร์กายภาพ แต่วิทยาศาสตร์ทางจิตวิญญาณเนี่ย มันเป็นวิทยาศาสตร์ที่เป็นทางด้านพลังงาน ไร้ตัวตน มันเป็นสรรพสิ่งที่เป็นอนัตตา หาตัวตนด้วย อายตนะภายนอกทั้งห้า ไม่ได้ พลังงานเนี่ยมีกลิ่นแต่จมูกเราดมกลิ่นไม่ได้ พลังงานมีความร้อนความเย็นแต่เราไม่สามารถสัมผัสพลังงานแล้วบอกว่าร้อนเย็นไม่ได้ มีสีตาของมนุษย์เราก็ไม่สามารถที่จะมองเห็นสีของพลังงานได้ อย่างเช่นสนามแม่เหล็กโลกเนี่ยเป็นพลังงานนะพี่น้องครับมันมีทั้งสีเฉพาะตัวมีทั้งกลิ่นของพลังงานเฉพาะตัว เราไม่อยากบอกว่ามีรสชาติด้วยซ้ำ <laughs> เป็นความรู้ที่หลายๆคนไม่รู้ว่าตัวเองไม่รู้ มีคุณสมบัติ เอาเป็นว่าอย่างนี้ จิตวิญญาณมาจากไหนตะกี้นะกล่องพลังงานเนี่ยนะมาจากไหน เราให้คำตอบสั้นๆว่ามาจากนอกเอกภพหรือมาจากนอกอนันตจักรวาล ถามว่าทำไมเราบอกว่ามาจากนอกอนันตจักรวาลเพราะอนันตจักรวาลเป็นเหมือนเสมือนหนึ่งเป็นห้องทดลองของพระผู้เป็นเจ้า ที่เรากล่าวพระนามพระองค์บ่อยๆว่าองค์ chitchakraval เพราะเราเกรงใจพี่ๆน้องๆที่เขานับถือยอมรับในศาสนาหนึ่งที่เขามีพระเจ้า เราก็ไม่อยากจะกล่าวคำว่าพระเจ้าบ่อยๆเพราะเดี๋ยวเขาบอกว่าเอ๊ะนี่มันตะแบงมาล้อเลียนล้อเล่นกับศาสนาที่เขายึดถือหรือเปล่าเพราะมนุษย์เราชอบยึดติดนะครับพอยึดติดแล้วปั๊บเนี่ยก็เลยเอาศาสนาเนี่ยมาแบ่งแยกกันไปหมดเลยถ้าศาสนาหนึ่งจะพูดเรื่องธรรมะของอีกศาสนาหนึ่งอีกศาสนาหนึ่งนะแสดงว่ามั่วแล้ว พี่น้องครับ เมื่อประมาณไม่เกิน10 ปีที่ผ่านมา chitchakraval โดยชมรม chitchakraval ศึกษาแห่งโลกโดยมีเรานี่แหละ พระบุตรเอกขององค์ chitchakraval เป็นผู้นำโดยการสนับสนุนของบริษัทในเครือสหพัฒน์นะครับบริษัท ICC จำกัดมหาชน โดยท่านดร.บุญยสิทธิ์โชควัฒนาท่านดร.บุญยเกียรติโชควัฒนาท่านดร.บุญชัยโชควัฒนาท่านเมตตาสนับสนุนกิจกรรมหนึ่ง ให้กับเราเพื่อเดินทางไปกล่าวความจริงเกี่ยวกับธรรมะของทุกศาสนาทั่วประเทศไทยแต่เสียดายเราไปได้ไม่กี่มากน้อยจังหวัดหรอก ก็มีเหตุขัดข้องบางประการเลยทำงานต่อไม่ได้ แต่ก็ได้ทำหลายจังหวัดนะโครงการนั้นเรียกว่า Love to Love เป็นโครงการที่เรียกว่ารักเพื่อรัก ท่านเชื่อไหมครับเราคือคนแรกของประเทศไทยหรือของโลกก็ได้ที่สามารถไปกราบเรียนเชิญ พระภิกษุสงฆ์เป็นระดับพระมหานักเทศน์ถึงแม้ไม่มีชื่อเสียงโด่งดังขจรกระจายทั่วทุกสารทิศถึงแม้ท่านไม่ใช่นะเจ้าอาวาสวัดดังในต่างประเทศ ท่านไม่มียศอะไรเป็นแต่ท่านพระมหาเป็นปริญญานะ มาขึ้นเวทีในการผลัดกันแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในเรื่องของธรรมะของศาสดา สามศาสนาครับพุทธคริสต์และก็อิสลาม อิสลามเนี่ยเราได้รับเกียรติจากท่านโตอิหมัมที่อยู่ในเขตของจังหวัดนั้นในพื้นที่ขึ้นเวทีนะมากล่าวว่า อัลเลาะห์เนี่ย ทรงสอนอะไรหัวใจของศาสนาอิสลามนี่คืออะไร ทำไมศาสนาอิสลามถึงอยู่ได้มากมายยั่งยืนมาถึงทุกวันนี้ ให้ผู้ที่เชี่ยวชาญเลยให้เป็นผู้นักเทศเป็นผู้ที่เป็นนักเทศมากล่าว แล้วก็อีกท่านหนึ่งก็เป็นบาทหลวงครับ ระดับท่านบาทหลวงนะครับเรามีประวัตินะฮะนะเราใน YouTube ถ้าเราไปค้นดูแหละ มีรายการหลายอย่างตั้งแต่เช้ายันเย็นนะ2 วัน 1 คืนยังเอาสินค้าราคาถูกของสหพัฒน์ไปให้กับพี่ๆน้องๆในจังหวัดนั้น ได้ซื้อราคาถูกด้วยทั้งที่จริงๆแล้วสหพัฒน์สินค้าก็ขายดีอยู่แล้วนะครับ ICC ขายดีอยู่แล้ว เราก็พาสัญจรไป เราเป็นผู้นำปรากฏว่าคุยไปคุยมาเนี่ยผลัดกันกล่าวธรรมะให้ฟังเนี่ยอย่างศาสนาพุทธเหมือนกันพระพุทธเจ้าสอนอะไร แก่นหัวใจของศาสนาพุทธคืออะไรแต่ละจังหวัดนะฮะพระคุณเจ้าที่ขึ้นเวทีรับนิมนต์เราอ่ะก็จะกล่าวคล้ายๆกันแต่มีแตกต่างกันลึกซึ้ง ก็แล้วแต่นะว่าบวชมานานแค่ไหนมีปัญญามากน้อยแค่ไหนทางคริสต์ก็เช่นกันครับ ทั้งสามศาสนาและทุกจังหวัดที่เราไปมาเนี่ย ธรรมะที่กล่าวเนี่ยเผลอๆพุทธไปกล่าวของคริสต์คริสต์ไปกล่าวของอิสลามอิสลามไปกล่าวของพุทธกับคริสต์บางทีพุทธก็ไปกล่าวของคริสต์ของอิสลาม ทั้งที่พิธีกรหรือวาทยากรที่อยู่บนเวทีเนี่ยก็ยังขำตัวเองกันอยู่ตลอดบันทึกไว้เป็นประวัติศาสตร์ ไม่มีตรงไหนเลยครับที่ศาสนาทั้งสามศาสนาสอนให้คนทำชั่วไม่เคยมีศาสนาไหนสอนให้คนทะเลาะกันเพราะแก่นธรรมะของทุกศาสนามันเหมือนกันครับเราจึงเป็นคนแรกที่พิสูจน์มาทั่วประเทศเราจึงเป็นคนแรกที่กล่าวว่าทุกศาสนาล้วนเป็นสากล ทุกศาสดาล้วนเป็นหนึ่งเดียวกันนี่คือที่มาจากการที่เราเรียนรู้จากประสบการณ์จริงของเรา chitchakraval สัญจรในโครงการที่ชื่อว่า Love to Love รักเพื่อรัก เราขออนุญาตเสียเวลาเล่าประวัติตรงนี้ให้ท่านฟัง อย่าไปคิดว่าเรามาเพื่อทำลายศาสนาอย่าไปคิดว่าเราเนี่ยมาเพื่อสร้างลัทธิใหม่ศาสนาใหม่ไม่ใช่หรอกครับเราไม่สร้างสำนักเรามาสร้างสำนึก เราจะบอกทุกคนว่าศาสนาทุกศาสนาดีหมดเลยครับเพียงแต่ท่านต้องค้นหาแก่นแท้ของธรรมะของศาสนานั้นให้พบอย่าฟังแล้วเชื่อเลยเพราะทุกวันนี้คนนำทางก็คือผู้สอนศาสนาแต่ละคนเนี่ยบางคนเนี่ย <laughs> ตาบอดก็มี คนนำทางตาบอดแปลว่ามองไม่เห็นแสงสว่าง เขาจะสอนผิดก็ได้ครับท่านจะเชื่อได้ไงว่าสอนถูกท่านต้องคิดด้วย ฟังเราสื่อพระโอวาทกับพระบิดาอยู่ในขณะนี้ท่านก็ต้องคิดตามอย่าเชื่อเราทันทีครับหน้าตาเราอาจจะหล่อดูแลน่าเชื่อถือเพราะใส่สูทไม่หรอกครับหน้าตาหล่อๆแต่กำมะลอก็มี แต่เราเนี่ยพูดความจริงท่านฟังอย่างมีเหตุมีผลฟังด้วยใจกว้างจำไว้4ข้อคำเตือน4ข้อก่อนจะเข้าชมรายการเราเราขึ้นเตือนสติทุกครั้ง ถ้าท่านมีใน4ข้อนั้นท่านฟังรายการเราแล้วไม่ได้ประโยชน์เอาเป็นว่าอย่างนี้จิตวิญญาณของท่าน คำว่าของท่านแปลว่าเป็นตัวตนแก่นแท้ที่ขันอาสาองค์พระผู้เป็นเจ้าหรือ chitchakraval อาสาองค์ chitchakraval เข้ามาเกิด เป็นคนสองมิติ คือมีจิตหยาบกับจิตวิญญาณแล้วก็กายหยาบแล้วก็คนกายหยาบจิตหยาบกับจิตวิญญาณให้เป็นหนึ่งเดียวกันถ้าคนสำเร็จเรียกว่ามนุษย์เนี่ย <coughs> นี่ก็คือ ภารกิจของจิตวิญญาณที่อาสาเข้ามาเกิดในอนันตจักรวาลนี่ครับแต่ไม่ได้อยู่ในอนันตจักรวาลเพราะมันกว้างมากนะฮะไม่ใช่ล่องลอยอยู่ครับแต่พิกัดตำแหน่งที่มาเกิดก็คือดาวเคราะห์โลกเสรี เราบอกแล้วทำไมมาเกิดที่ดาวเคราะห์โลกเสรี และมนุษย์เราชายหญิงหล่อที่สุดเป็นเครื่องยำไม่ใช่เครื่องยำนะเครื่องยนต์แห่งกรรมแหมพูดเร็วเป็นเครื่องยำเลยนะ <laughs> มีเครื่องยนต์แห่งกรรมที่เป็นเลิศที่สุด ขนาดพวกเอเลี่ยนท่านเห็นไหมทุกวันนี้ก็ เขาเผยรูปมาบ้างจริงก็มีเท็จก็มีนะแต่พวกเขาเนี่ยรูปร่างหน้าตาไม่มีดาวดวงไหนมีสิ่งมีชีวิตที่เขาเรียกว่าเอเลี่ยนอ่ะไม่มีสิ่งมีชีวิตบนดาวดวงไหนหล่อเหลา เท่ากับมนุษย์โลกเสรีนี้ เพราะเป็นเครื่องยนต์แห่งกรรมชั้นเลิศ ที่ถูกสร้างขึ้นบนโลกนี้ครับแล้วให้จิตวิญญาณเนี่ยเข้ามาขับเคลื่อนเข้ามาปฏิสนธิทางวิญญาณเพื่อที่จะให้วิญญาณหรือจิตวิญญาณเนี่ยนะทำหน้าที่สำคัญบางเรื่องซึ่งเสาร์ที่แล้วก็บอกท่านไปแล้ววันนี้เวลากล่าวถึงนะท่านก็จะนึกออกร้องอ๋อได้เลยเพราะว่าความรู้เสาร์ที่แล้วมันมาต่อยอดกับเสาร์นี้ครับ จิตวิญญาณมาครับโลกดาวเคราะห์โลกเสรีที่ท่านนั่งนั่งนอนนอนหรือนั่งฟังนอนฟังโอวาทพระบิดาผ่านที่เรากล่าวอยู่ในขณะนี้ เป็นดาวเคราะห์ดวงหนึ่งในระบบสุริยะจักรวาลที่มีดาว9ดวงเป็นบริวารและมีพระสุริยเทพคือดวงอาทิตย์เนี่ยโคจรเป็นศูนย์กลางของระบบ อยู่บริเวณเส้นกลางเนี่ย เส้นกลางของอนันตจักรวาลก็คือกาแล็กซี่ทางช้างเผือก เราถูกส่งมาเกิดในเอกภพในอนันตจักรวาล โดยจิตวิญญาณของท่านผ่านประตูมิติ คือด่านนภาลัยเข้ามา ตรงปลายปีกทั้งสองข้างของทางช้างเผือกที่ลูกศรกำลังชี้อยู่ในขณะนี้ ท่านเข้าออกทางนี้ทั้งซ้ายทั้งขวา แต่เนื่องจาก อนันตจักรวาลและเอกภพเนี่ยมันเหวี่ยงหมุนรอบตัวเองอยู่ตลอดเวลาเหมือนจิตวิญญาณไม่มีผิดไม่งั้นไม่สมดุลถูกไหมครับทุกอย่างต้องหมุน เหวี่ยงหมุนรอบตัวเองในแนวระนาบ แต่เนื่องจากโลกต้องโคจรรอบดวงอาทิตย์ ก็เลยไม่หมุนโดยแนวระนาบขนานกับพื้น แต่ให้ทำมุมเอียง 23 เศษ 1 ส่วน 2 องศาเพราะอะไรครับ เพราะว่าดาวเคราะห์โลกไม่ได้หมุนรอบตัวเองอย่างเดียวต้องโคจรไปรอบดวงอาทิตย์ด้วยต้องเลี้ยว เวลาไปถึงดวงอาทิตย์เลยไปถึงจุดหนึ่งแล้วมันต้องเลี้ยว ถามว่าถ้าแกนหมุนของโลกไม่เอียง 23 เศษ 1 ส่วน 2 องศามันจะเลี้ยวอ้อมดวงอาทิตย์แล้ววกกลับมาที่เดิมนะวงรอบได้ไหมครับเป็นรูปหนำเลียบอ่ะ พี่น้องครับนึกภาพออกใช่ไหมครับอ้าวถ้านึกไม่ออก ไปถามที่ไอ้คนที่ชอบซิ่งบิ๊กไบค์อ่ะ หรือขี่มอเตอร์ไซค์รถแข่งอ่ะ บิ๊กไบค์ไอ้ที่ตายแล้วไม่ต้องไปเอาตัวอย่างมันนะ เวลามันเลี้ยวเข้าโค้งอ่ะ เวลามันจะเข้าโค้งอ่ะ นั่นแปลว่าต้องโค้งต้องวกใช่ไหมตรงไปไม่ได้ต้องเลี้ยวโค้งไม่ว่าเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเนี่ยถามว่าไอ้บิ๊กไบค์คันนั้นน่ะถ้ามันดันทะลึ่งนะคนขี่นั่งตัวตรงแล้วมันจะเลี้ยวเข้าโค้งซ้ายจะเข้าโค้งได้ไหมพี่น้องมันต้องแหกโค้งถูกไหมครับ นี่พระบิดาก็สอนธรรมะให้เราเห็นว่าทำไมโลกจึงต้องมีแกนหมุนเอียงทำมุมกับแนวดิ่ง 23.5 องศาโดยประมาณก็เพื่อเอาไว้เลี้ยวโค้งรอบดวงอาทิตย์และบังเอิญนะโลกอยู่ในวงโคจรลำดับที่3ถัดจากดาวพุธซึ่งเป็นวงโคจรชั้นใน มันจึงต้องทำแกนหมุน 23 เศษ 1 ส่วน 2 องศา ท่านรู้ไหมครับ ถ้ายิ่ง <laughs> อยู่ข้างใน ดาวพุธ มุมที่จะต้องทำกับแนวดิ่งหมุนการหมุนรอบตัวเองของดาวพุธต้องโคจรรอบ ดวงอาทิตย์ด้วย กับดาวที่อยู่วงนอกสุดคือดาวพลูโต ท่านลองเดาดูสิครับ เหมือนมอเตอร์ไซค์2คันคันหนึ่งอยู่ในตำแหน่งของดาวพุธในวงโคจรดาวพุธอีกมอเตอร์ไซค์อีกคันหนึ่งบิ๊กไบค์คันหนึ่งอยู่ในวงโคจรของดาวดวงที่9คือดาวพลูโต มอเตอร์ไซค์คันไหนครับเวลาเข้าโค้ง ที่จะโคจรรอบดวงอาทิตย์นะเขาเรียกตอนเข้าโค้ง มอเตอร์ไซค์คันไหนครับที่ต้องเอียงทำมุมมากกว่าอีกคันหนึ่งครับ ไอ้ที่ มุมแหลมใช่ไหมครับก็คือดาวพุธ ถ้ามันเอียงน้อยมันจะแหกโค้ง ก็แปลว่ามันจะแหกออกจากวงโคจรมันจะไปเฉี่ยวชนกับดาวศุกร์ ถูกไหมมันดาวแต่ละดวงเนี่ยพระบิดาจึงเว้นระยะห่างจากดาวดวงนี้เท่านี้กี่ล้านกิโลเมตรเพราะดาวมวลใหญ่อะมันใหญ่ต้องให้ห่างๆเผื่อมันเสียสมดุลแล้วมันจะไม่เฉี่ยวกันมันไม่ชนกันพี่น้องครับ นี่สามัญสำนึกนะครับ เป็นสัจธรรมที่เป็นอนุตตรธรรม ที่บางทีอยู่ว่างๆเราไม่เคยคิดอ่ะเราแค่รู้จากนาซาว่า นักดาราศาสตร์ว่าดาวดวงนี้นะมีแกนหมุนทำมุมกับแนวดิ่งเท่านั้นเท่านี้โลกทำมุมนี้แต่ไม่เคยคิดต่อว่าทำไมมันต้องเอียงอย่างเนี้ย แล้วถ้ามันเสียสมดุลคือเอียงแล้วเสียสมดุลเนี่ย โอกาสที่มันจะแหกโค้งหนีวงโคจรของตัวเองไปกินเส้นไปล้ำเส้นกับวงโคจรเขาดาวดวงข้างเคียงเนี่ยมีโอกาสสูงไหมนะครับพี่น้องครับ เห็นไหมครับความเป็นระบบความเป็นระเบียบมันจะเสียหายหมดเลยครับ แล้วก็ดาวเคราะห์โลกเสรีดวงนี้ครับมีมนุษย์มาเกิดเนี่ยมีจิตวิญญาณมาเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยสำคัญที่สุดกว่าดาวดวงอื่นเลยเพราะพระบิดากำหนดให้ดาวเคราะห์โลกเสรีดวงนี้เป็นผู้ควบคุมความสมดุลของอนันตจักรวาลทั้งระบบ พระองค์จึงยอมให้โลกแตกยอมให้มนุษย์เหลวไหลจิตสำนึกต่ำตมมากไปกว่านี้ไม่ได้ จึงต้องมีการชำระโลกชำระจิตสำนึกของมนุษย์ใช้ไซโคโชโควิด -19 ถ้าใช้ระลอกนี้แล้วมีคนสอบตกและตายไปเยอะแต่บางคนต่อไปเหลวไหลอีกก็จะส่งภัยพิบัติเป็นเชื้อโรคมาอีกครับ แล้วแน่นอนครับมันจะแรงขึ้นกว่าเดิม ก็เรียกว่า ครั้งแรกหวดด้วยไม้หวายทีเดียวถ้าเหลวไหล ถ้าเป็นลูกที่ดื้อไม่รักดียังเหลวไหลซ้ำอีกก็จะถูกหวด2ทีและถูกตีแรงกว่าเดิม มนุษย์โลกก็เหมือนกันครับ ช่างเทคนิคโดยทูตสวรรค์ของพระองค์ก็จะต้อง ลงหวายในพระนามของพระบิดาหนักขึ้นรุนแรงขึ้นยิ่งคนที่ไม่เอาไหนนะครับ คราวที่แล้วเราบอกแล้ว เรื่องระดับจักรวาลแท้ๆเรากล่าวเพื่อชี้ทางกลับบ้านให้กับจิตวิญญาณของท่านแต่ท่านดูสิคนที่นั่งชม Facebook มันมีอยู่กี่คน คนที่มานั่งดู YouTube ย้อนหลังมีกี่คนเราบอกแล้วของดังๆของดีๆไม่มีโปรโมชั่น ใครมีบุญก็จิตวิญญาณของคนคนนั้นก็จะเหนี่ยวรั้งจิตหยาบของตัวเองเพื่อจะมาพบเจอคำสอนเหล่านี้ มันไม่ใช่บังเอิญครับที่ท่านมาฟังมาชมและติดตามมาตลอด แล้วตั้งใจอย่างจริงจังไม่มีเวลาเล่นๆอีกแล้วพี่น้องครับโอเคนะ